วัวในเขตประตูบ้านจ้ะเกิดพ.ศ. 2552 อายุ 15 ย่าง 16 และ 2492 อายุ 75 ย่าง 76 ประตูงานเปิดประตูใจเปิดแต่จะรีบแต่จะอารมณ์ร้อนแต่จะใจร้อนไม่อยากรอใครห้ามขับรถเร็วห้ามเดินเร็วด้วย <laughs> คนอายุเยอะอะเนาะบางทีจะชนเหลี่ยมโต๊ะคนอายุน้อยก็เหมือนกันจะรีบร้อนจะใจร้อนมีดวงเดินทางปุบปับหรือเจอคนมาหาเรื่องหรือหงุดหงิดหัวใจ1 2 3นี่แหละนะคะประตูเงินปิดจะเจอคนคิดลบจะเจอคนพูดทำให้เครียดคำพูดคำจาแรงไม่รู้จะทะเลาะอะไรยังไงกับใครหรือเปล่าหลายๆคนหาเงินมาไม่ค่อยได้ใช้ หรือโดนริบเงินหรือใช้หนี้แทนคนอื่นหรือเป็นฟีลหงุดหงิดหัวใจเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะสัปดาห์นี้อย่าใช้อารมณ์นะประตูรักเปิดสัปดาห์นี้ม้ามันเดินทางนะ เด็กๆถ้าเกิดจะต้องเดินทางไปไหนก็อย่าใช้อารมณ์นะจะเจอคู่ปรับจะมีคนทำให้เครียดแต่ดวงบอกว่ามีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือมีคนรักใคร่เมตตาห้ามใช้อารมณ์นะคะโสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะถ้าไม่โสดตั้งใจทำงาน เด็กๆหลายๆคนไม่โสด เด็กๆหลายๆคนตั้งใจทำงาน พูดให้เพราะกับแฟน นะจ๊ะ อย่าเพิ่งสนใจเรื่องรักมากเนาะตั้งใจโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องเรียนดีกว่าจ้ะ เรื่องเก่าจะวนมาทำพิษนะคุณที่เกิดพ.ศ. 2540 อายุ 27 ย่าง 28 วัวริมทะเลสาบจ้ะประตูงานเปิด เงินก้อนรับทรัพย์งานดีเงินดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยจ้ะดีดีประตูเงินปิด สัปดาห์นี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอยู่ดีก็มีเหตุเสียเงินมีดวงต้องจ่ายเงินบางคนมาหมดกระเป๋าแต่มีมาเติมนะมาแล้วจ่ายช่วงกลางสัปดาห์ช่วงวันที่ 4 5 ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังด้วยนะคะอาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นแต่หลายๆคนก็เป็นจังหวะของการเปลี่ยนงานคนค้าขายขยันต้นสัปดาห์เลยนะประตูรัดเปิดแง้มๆสัปดาห์นี้จะมีดวงน้อยอกน้อยใจแฟนนะอย่าไปทะเลาะแรงกันจนถึงขั้นท้าเลิกเนาะนะคะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเรื่องของความรัก โสดอยากให้โสดไปก่อนโดยเฉพาะสาวๆแต่หนุ่มๆเนี่ยคุณจะเจอ ผู้หญิงในฝันเจอคนที่ถูกใจ ใครจะไปถือศีลไปวิปัสสนากรรมฐานดีเพราะไพ่สองใบนี้ถ้าไปถือศีลปฏิบัติธรรมส่งผลดีมากเลยโดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะคะดูแลสุขภาพของคนที่เรารักให้ดีเนาะเหมือนจะได้ข่าวงานชุดดำหรือได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นอย่างเบาๆเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะเจออุบัติเหตุหรือเจอเรื่องตกอกตกใจระวังหน่อยนะ ได้เงินก้อนมาแล้วอย่าเพิ่งซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นในนี้มันบอกว่าฉันจะใช้จ่ายตามอารมณ์ คนในที่ทำงานต้องระวังจะทะเลาะกับคนในที่ทำงานหรืออึดอัดกันนะคะมีคนแอบคอมเมนต์เราด้วยเหมือนกันนะมาต่อ คุณที่เกิดพศ 2528 อายุ 39 ย่าง 40 วัวชายทะเลจ้ะ ประตูงานเปิด มีความสุขดี สิ่งที่ทำอยู่ถือว่ามีความสุข จะทำให้ลูกให้เต้า จะทำให้ครอบครัว จะทำให้บริษัท รักองค์กร ดีจ้ะ ต้นสัปดาห์มาเลิศเลย จะไปร่วมงานเลี้ยง จะเปิดธุรกิจ ก็ถามว่าได้ไหมได้ เนาะ ประตูเงินไม่สู้ดี สัปดาห์นี้มีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ ค่าซ่อมบำรุง ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น บางทีมันมารออยู่แล้วอะเนาะ นะคะ เพราะเตรียมจ่าย ประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้มีดวงเดินทางไปเที่ยวพักผ่อน มีใครกำลังจะออกจากงานไหม กำลังจะเปิดร้านหรือทำธุรกิจอะไรของตัวเองกับคนในครอบครัวหรือเปล่า ถ้าใช่ต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดี เพราะว่ามันจ่ายค่อนข้างจะเยอะเนาะ แต่บางคนไม่ได้มีปัญหาอะไร มีจ่ายฉันก็จ่าย มีเก็บฉันก็เก็บ ไม่มีให้จ่าย ไม่มีให้เก็บ ฉันก็ยังใช้ได้สบายใจดี และมีดวงที่จะได้ไปพักผ่อนด้วย โสดหลายๆคนจะพบรักนะจ๊ะ อาจจะพากันไปเที่ยวไปพักผ่อน ถ้าโสด แล้วมีความสุขมันก็หมายถึงอิสระไปกับเพื่อนฝูง แฮปปี้ คนมีคู่อยู่แล้วพากันไปเที่ยวหน่อย สะกิดกันหน่อย ใส่ใจกันนิดนึง อย่าปล่อยให้ห่างเหินนะจ๊ะ มาต่อ เนาะ มาต่ออีกแล้ว <laughs> ฝนกำลังจะตกจ้ะ คุณที่เกิดพศ 2516 อายุ 51 ย่าง 52 วัวนอกเขตประตูบ้านจ้ะ ไพ่เปลี่ยนสังคม ความสุขและความร่ำรวย ไพ่แบบนี้บางทีมีพร้อมแล้วนะจ๊ะทุกอย่าง แล้วช่วงสัปดาห์นี้เหมือนจะได้ออกงานสังคม จะได้แต่งตัวสวยๆ จะได้ของใหม่ บางคนก็อาจจะได้คนอุปถัมภ์หรือลูกเต้าช่วยเหลือในช่วงสัปดาห์นี้ก็ได้นะ เป็นวัยแบบโค้งสุดท้ายที่มีโอกาสที่จะพบความสุข อย่าขี้โอ อย่าขี้อวดใครมากเกินไปนะ เพราะอาจจะมีคนหมั่นไส้ก็ได้นะ ในนี้มันบอกเลยว่าอาจจะมีคนหมั่นไส้ งานยังดีเงินยังเข้าจากการทำงานปัจจุบันอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นลุยทำต่อไป ถ้าได้เงินก้อนมาแล้วคิดให้ดีนะ จะจับจ่ายอะไรในช่วงนี้ ประตูรักปิด สัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์อาจจะหงุดหงิด อาจจะมาจากภาระของคนในครอบครัวหรืออาจจะงานเยอะก็ได้ คนมีคู่อยู่แล้วต้องระวังหึงหวง โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันหรือคนที่ติดต่อคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือติดต่อกันไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ มันมีเรื่องน้อยๆนะคะ สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับบริวารลูกเต้าหมาแมวหรือคนที่เรารักคนที่เราแคร์ รวมไปถึงคนที่คบอยู่หรือพ่อของลูกก็ได้ มันจะมีความไม่สบายใจ โสดอยากจะให้โสดไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ต่อให้ช่วงนี้เนื้อหอมหรือมีใครอยากคุยอยากเข้าหาดูไปก่อนจ้ะนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองก็ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยเช่นเดียวกัน นะ นะคะ มาต่อ คุณที่เกิดพศ 2504 อายุ 63 ย่าง 64 วัวเดินถนนจ้ะ อ๋อประตูงานปิดประตูใจปิดระวังป่วย ระวังเครียดระวังคิดลบ บางคนก็ตกงานบางคนก็เดินไม่ค่อยถนัดบรรยากาศมันอึนๆ1 2 3เนี่ยนะคะ นะเงินยังได้อยู่ ได้ซ้ายจ่ายขวาได้มาจากลูกเต้าได้มา 2-3 อย่างหลายๆคนอยากจะคิดไปทำสวยด้วยนะเนี่ย กลางสัปดาห์ไปแล้วช่วงวันที่5 4 5เนี่ยดี ประตูรักก็ยังเปิดสัปดาห์นี้เหมือนคิดอยากจะไปทำบุญไหว้พระอยากจะไปงานบุญรู้สึกเครียดๆรู้สึกน้อยๆรู้สึกจิตตกไปซะก็ได้นะคะต้นสัปดาห์อาจจะไม่ค่อยดีแต่กลางสัปดาห์ไปแล้วนะหรือตั้งแต่ช่วงวันที่4เป็นต้นไปดีจ้ะจะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยเหลือคนที่เรารักครอบครัวลูกเต้าพร้อม support ดูแลคนใดคนหนึ่งในชีวิตโสด ไปไหว้พระทำบุญอยู่กับลูกเต้า ถ้าไม่โสด มันหมายถึงทุกข์ใจเกี่ยวกับคนที่เรารัก ทุกข์ใจเพราะเราคิดมากไปเองก็ได้เนาะหลักๆดูแลสุขภาพนะคะประตูงานเปิดนะ เปิด 80% เลยอะ 70-80 นี่เปิดประตูเงินเปิด 60% นะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องเงินสักหน่อยสัปดาห์นี้ประตูรักเปิด 70% น้อยอกน้อยใจ พากันไปเที่ยว รักที่ไม่ดีรักที่ไม่ชัดเจน ถ้าเกิดรู้อย่าเพิ่งถลำลึกหรือถ้ายังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งรักใครจริงจังนะจ๊ะนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนเขียว การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้พาลูกพาเต้าพาแฟนไปเที่ยวทำบุญไหว้พระนะหรือทำบุญกับเด็กทำบุญกับคนพิการได้จ้ะ นะจ๊ะ ได้นะ6 2 6 2 2 สัปดาห์นี้ จะบอกว่าสื่อมาจากเลขรถโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ โดยเฉพาะรถที่มาเฉี่ยวมาชนหรือรถที่เป็นแผลนะจ๊ะลองดูอย่าเล่นเยอะนะ